เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เผยข่าวร้ายฮาร์เวย์บาร์นปีกตัวเก่งหมดสิทธิ์เป็นตัวเลือกของทีมชาติอังกฤษลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ แน่นอนแล้ว ฮาร์เวย์บาร์นบาดเจ็บหัวเข่ามาตั้งแต่เกมที่เลสเตอร์พบอาร์เซนอลเมื่อเดือนกุมภา เดิมทีคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาพักฟื้นประมาณ หก สัปดาห์ แต่ปีกวัย ยี่สิบสาม ประสบปัญหาในการกลับมาจากอาการบาดเจ็บจนต้องเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้ง ดับความหวังในการลุ้นเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมชาติอังกฤษชุดยูโร สองพันยี่สิบ ไปโดยปริยาย เขามีปัญหาในการกลับมาเขาเพิ่งรับการผ่าตัดเล็กน้อยเป็นครั้งที่สองเพื่อจัดการปัญหาบางอย่างที่หัวเข่า นั่นจะทำให้เขาหมดสิทธิ์ลงเล่นช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ และแผนการของเราคือทำให้เขาฟิตสมบูรณ์สำหรับช่วงปรีซีซั่น น่าเสียดายที่เขาพลาดศึกยูโรเพราะเขามีผลงานที่โดดเด่นมาก แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรักษาหัวเข่าของเขาอย่างถูกต้อง สำหรับเกมนัดถัดไปเลสเตอร์จะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันคืนวันศุกร์นี้โดยสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ในอันดับสามมี หกสิบสอง คะแนนจาก สามสิบสาม นัด มีโอกาสคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มขึ้นเพราะทีมห่างอันดับห้าอยู่ถึง เจ็ด คะแนน เท็ดดี้เชิงแฮมอดีตกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์เสนอความเห็นเชียร์บอร์ดบริหารให้ยอมทุ่มเงินจ่ายค่าชดเชยก้อนโตเพื่อดึงเบรนแดน ร็อดเจอร์จากเลสเตอร์มาเป็นบอสไก่เดือยทอง เพราะต่อให้คือการลงทุนที่ราคาแพงแต่ก็จะเกิดประโยชน์ในระยะยาวสเปอร์แยกทางกับมูรินโญ่มาจากสาเหตุที่ทำผลงานย่ำแย่ในช่วงหลังและให้ไรอันเมสันรักษาการแค่จบซีซั่นนี้ซึ่งบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษหลายสำนักยกให้ร็อดเจอร์ที่เหลือสัญญากับเลสเตอร์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเต็งหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาร็อดเจอร์ชิงปฏิเสธการโดนเชื่อมโยงโดยบอกว่ามีความสุขดีกับโปรเจกต์ปั้นเลสเตอร์เพื่อล่าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกและลุ้นแชมป์เอฟเอคัพหนแรกในประวัติศาสตร์ ทางด้านเชอร์ลิงแฮมบอกประธานสโมสรเดลเลวีต้องไม่หยุดตื้อ หากให้ผมเลือกเฮดโค้ชคนใหม่จากกลุ่ม shortlist แล้วทางสเปอร์พร้อมจ่ายทุกกรณีส่วนตัวชื่อว่ากล้าแน่เป็นผมจะยอมทุบคลังเพื่อเบรนแดน ร็อดเจอร์ ผมคิดว่าเขาทำงานได้อย่างโดดเด่นกับหลายสโมสรที่กุมบังเหียนรู้จักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างดีรู้จักระบบและเจ้าตัวทราบว่าอยากจะปั้นทีมไปในทิศทางไหน หมอนั่นตั้งลำเกมไปข้างหน้าไม่รอฉกฉวยความผิดพลาดคู่แข่งเป็นสายบอล control เหมือนเป๊ปกวาร์ดิโอล่า หากเอางบประมาณเท่าที่โชเซ่มูรินโญ่ได้รับไปสนับสนุนร็อดเจอร์ผมคิดว่าเขาสามารถเสกผลงานที่น่าทึ่งออกมาได้เลยนะ แน่นอนอุปสรรคของสเปอร์คือร็อดเจอร์กำลังไปได้สวยกับโปรเจกต์ที่ King Power Stadium ซึ่งยากที่จะทิ้งทีมที่ปั้นมากับมือความเป็นไปได้ดูจะเทไปยังเอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแห่งลีกฮอลแลนด์มากกว่า เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้ไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมทัพ คุมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์สโมสรคู่แข่งร่วมลีกหลังจบฤดูกาลนี้สเปอร์มีข่าวเกี่ยวโยงกับร็อดเจอร์มาโดยตลอดนับตั้งแต่ปลดโชเซ่มูรินโญ่พ้นออกจากตำแหน่ง โดยตอนนี้ให้ไรอันเมสัน อดีตผู้เล่นของทีมวัย ยี่สิบเก้า คุมทัพอย่างชั่วคราวจนจบฤดูกาล นอกจากนี้สเปอร์ได้เล็งยูเลียนนาเกลมันเทรนเนอร์หนุ่มไฟแรงของแอร์เบไลป์ซิกเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆด้วย แต่ล่าสุดนาเกลมันตอบตกลงเตรียมย้ายไปคุมบาเยิร์นมิวนิกแทนที่ฮันซิฟลิกเรียบร้อย ทำให้พวกเขาต้องหันไปเน้นร็อดเจอร์และเป้าหมายอื่นๆแทน อย่างไรก็ตามล่าสุดสกายสปอร์ตระบุว่า อดีตกุนซือลิเวอร์พูลวัย สี่สิบแปด ไม่สนใจที่จะเปิดฉากเจรจากับสเปอร์เนื่องจากต้องการนำทัพเลสเตอร์ที่ปัจจุบันรั้งอันดับสาม สู้ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า นอกจากนี้ร็อดเจอร์มีความเชื่อมั่นว่าเลสเตอร์มีศักยภาพที่จะต่อกรกับบรรดาสโมสรบิ๊กซิกชั้นนำในลีกได้ ขณะที่เอริกเทนฮากเฮดโค้ชคนเก่งของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเป็นหนึ่งในกุนซือที่สเปอร์กำลังเลงอยู่ขณะที่ฤดูกาลนี้ร็อดเจอร์สามารถพาเลสเตอร์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึก เอฟ เอ คัพได้ด้วยโดยมีคิวฟาดแข้งกับเชลซีในวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ยาคุบ สโลตาชิก ผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ชุด ยู ยี่สิบสาม พอใจกับหนึ่งคะแนนที่ได้จากอาร์เซนอลและเชื่อว่าทีมยังคงต้องทำงานหนักต่อไปในเกมหน้า น่าเสียดายที่เราไม่เฉียบคมในการทำประตูไม่อย่างนั้นเราน่าจะเก็บชัยชนะได้ โดยรวมผมคิดว่าเราทำได้ดีแล้ว และยิงชนเสาไปสองครั้งมันแค่เป็นเรื่องโชคร้ายหลายสิ่งหลายอย่างไม่เข้าทางเรา อย่างไรก็ตามเราแสดงให้เห็นถึงบุคลิกและตัวตนที่ชัดเจนมาตลอดทั้งฤดูกาล